เอาละทีนี้ในส่วนของคิ้วเนี่ยนิชาก็จะทำการ add วัตถุเข้ามานะ โดยการกด Shift A เนาะ จากนั้นเลือกเป็น Mesh แล้วก็เลือกเป็น Plane แบบนี้นะ แล้วก็ในส่วนของ Plane เนี่ยนิชาก็จะเลื่อนมาตามแกน Y แบบนี้นะ จากนั้นก็ทำการกด R X 90 เนาะ แบบนี้เนาะ ให้มาอยู่ด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็จัดการกด S เราจะ scale down ลงมาประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตรงส่วนนี้นิชาจะไปที่หน้าต่าง Property เนาะทางด้านขวา แล้วก็ไปที่ Modify นะ จากนั้นเราจะเลือกเป็น Mirror ไปก่อนเนาะ แล้วก็ในส่วนของ Mirror Object เนี่ยนิชาก็จะใช้เป็น Eyedrop เนาะ จิ้มไปที่ส่วนหัวแบบนี้ แล้วก็ลากออกมาประมาณนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็จะไปที่บาร์ด้านบนเนาะ แล้วก็จัดการเปิดในส่วนของ Snapping Snap ก็จะใช้เป็นแบบ Face Project เนาะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเซตค่าที่ Object Property กันก่อนเนาะ เลื่อนลงมาที่ Viewport Display นิชาจะเลือกเป็น In Front เราก็ทำการกดแท็บเนาะ แล้วก็ไปที่ Edit Mode ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้สีของมันเนี่ยมีความแตกต่างนะ เราก็จะไปที่ Option ของ View Shading ตัวนี้เนาะ แล้วก็จัดการไปที่ Color นะ เลือกเป็น Random แบบนี้ แล้วก็นิชาก็จะจัดการกดตัว G เนาะ ตอนนี้อยู่ใน Edit Mode เนาะ ในส่วนของคิ้วก็จะอยู่ที่ประมาณตรงนี้อ่ะ กดตัว G เราจะจัดการเป็นรูปทรงของคิ้วแบบคร่าวๆแบบนี้ไปก่อนนะ โอเค นิชาจะกดตัว G เนาะ เลื่อนมาแบบนี้เลยนะ เลื่อนมาประมาณนี้ แล้วก็กดตัว S แบบนี้ กดตัว R แบบนี้เนาะ ให้มันแบบเฉียงๆแบบนี้นะ แล้วก็จัดการกดตัว E เนาะ เป็นส่วนของปลายคิ้ว แล้วก็กดตัว S แบบนี้ โอเคอ่ะ พอได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะมาจัดการเพิ่มเส้นตรงกลางตรงนี้เนาะ โดยการกด Ctrl R แล้วก็ใช้เมาส์ของเรานะคะ เลื่อน scroll เมาส์ขึ้นไปเนาะ ประมาณ 1 2 3 4 ประมาณ 5 ก็ได้นะ แบบนี้เนาะ พอได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะจัดการกดตัว A เนาะ เลือกคิ้วทั้งหมดแล้วก็กดตัว G แบบนี้นะ กดตัว G เพื่อที่จะให้จุดทั้งหมดที่เราเพิ่งเพิ่มมาเนี่ย มันอยู่บนพื้นผิวของส่วนหัวเนาะ โอเค แล้วก็จัดการตกแต่งสักเล็กน้อย อ่ะ ตรงนี้เราจะเพิ่มเส้นตรงกลางเข้าไปนะ คิ้วของเราเนี่ยจะได้แบบดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเนาะ นิชาก็ทำการกด Ctrl R แล้วก็กดตรงกลางแบบนี้ จากนั้นค่อยกดตัว G ทีหลังเนาะ กดตัว G แล้วก็กด Enter ได้เลยนะ ตกแต่งส่วนคิ้วเนาะ อันนี้ อยากจะให้มันแหลมๆนิชาก็เลื่อนลงมาแบบนี้เนาะ แบบนี้นะ โอเคอ่ะตัวนี้ อยากให้มันแบบมี โค้งไม่ได้เป็นแบบ เป็นเหลี่ยมๆเนาะอยากจะให้แบบมีความโค้งมนเล็กน้อยอ่ะประมาณนี้เนาะ โอเคอ่ะทีนี้นิชาอยากจะได้ลักษณะของเส้นขน อ่ะนิชาก็ ใช้ตัวนี้กด E ประมาณนี้ ก็กด E อีกครั้งหนึ่งแบบนี้ก็ตรงนี้ กด E extrude ขึ้นมาประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็จัดตำแหน่งตัวนี้เนาะอยากจะให้มันแบบใกล้ๆกัน อันนี้อาจจะประมาณนี้ อยากจะให้มันแบบ โค้งไปด้านหลัง เป็นคล้ายๆกับเส้นขนเล็กๆโผล่ออกมาเนาะ แล้วก็ตรงปลายนี้นิชาจะขอกด Ctrl R นิดนึงนะ เลื่อนลงมาแบบนี้เนาะแล้วก็กด G กด Enter แบบนี้นะ ตรงนี้ก็อยากจะให้มันแบบมีคล้ายๆกับเส้นขนเนาะนิชาก็ใช้เป็น Knife Tool เนาะตัดตัวนี้ ตัดแบบนี้แล้วก็กด Enter เนาะ กด Enter ตรงนี้ก็นิชาจะทำการกด X แล้วก็ลบเป็น Face ไป นี่ก็ให้มันแบบชิดๆกัน หรือว่าจะให้มันแบบ ต่ำมาประมาณนี้ก็ได้นะ พอได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยนิชาก็จะ ออกจาก Edit Mode เนาะก็คือกด Tab แล้วก็ไปที่ Object Mode จากนั้นเนี่ยก็ทำการคลิกขวาเลือกเป็น Shade Smooth เราจะไปที่หน้าต่าง Property ทางด้านขวาเนาะ แล้วก็เราจะเพิ่ม Modify นะนิชาจะเพิ่มเป็น Subdivision Surface เข้าไปเนาะ สับไปประมาณ 2 ครั้งก็ได้นะ แล้วก็ ทีนี้เราจะเพิ่มความหนา ให้กับเส้น แต่ก่อนที่จะเพิ่มความหนาเรามาเช็คความเรียบร้อยกันตรงนี้นะ กดแท็บ นิชาขอเปิด Snap ก่อนเนาะ รู้สึกมันจะเบียดกันเกินไปนะ กด G ออกมาแบบนี้เนาะ โอเค ตรงนี้อาจจะต้องมีเส้นเพิ่ม เห็นไหมคะ ตรงนี้นะ มันมีแบบความเบียดเสียดกันอยู่ตรงนี้นะนิชาก็ใช้เป็น knife tool เนาะ จะตัดมาตรงนี้ แล้วก็ตัดลงมา ตรงนี้ กด enter ตรงนี้มันก็จะไม่มีความเบียดเสียดเกิดขึ้นละ ตรงนี้อยากจะให้มันแหลมหน่อยเนาะก็กดเลือก 2 จุดนะคะ แล้วก็กด S ได้เลยนะ แบบนี้นะมันแบบแหลมนิดนึง โอเค อยากจะเพิ่มให้มันมี curve เนี่ยนิชาขอใช้เป็น loop cut cut ตรงนี้ cut ตรงนี้ cut เสร็จก็ปรับให้มันเป็นประมาณนี้ นี่ก็เราจะไม่ให้มันชิดกันเกินไปนะ อยู่ที่ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเค อ่ะ ได้ประมาณนี้ ค่อนข้างสวยทีเดียวนะ พอได้ประมาณนี้นิชาก็จะปิดในส่วนของ snap เนาะ แล้วก็ไปที่ add modify นะ จากนั้นก็เลือกเป็น solidify เนาะ เราจะจัดการเพิ่มความหนาให้มันนะ เพิ่มความหนาออกมา ประมาณนี้ ทีนี้พอเพิ่มความหนาเสร็จนิชาก็จะไปที่ object property เนาะ แล้วก็ปิด in front ไปก่อนนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เอาแล้วทีนี้เราสามารถทำการ sculpt ได้นะนิชาก็จะตกแต่ง sculpt มันเล็กน้อยก็จะได้คิ้วประมาณนี้